ถ้าผมมีเสียงแหลมอยู่3ดอกเนี้ย ผมจะรู้ได้ยังไงว่า จะใช้แหลมดอกไหนดี อันไหนเสียงดีกว่ากัน เดี๋ยวมาดูความเป็นจริงกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยการทดสอบ ผมทำการวัดค่าดอกลำโพงนะครับ ด้วย DAC Pro นะครับ ผมทำการวัดดอก Soft Dome ก่อน นี่คือกราฟที่ได้ครับ ตัวแรกนี้เป็น Soft Dome ลงมาต่ำกว่า 2K นะครับ แล้วก็เส้นกราฟลากไกลนะครับ ดูค่อนข้างดีนะ ต่อมาผมทำการทดสอบอีกหนึ่งตัว เป็น เสียงแหลมในรถ ติดรถยนต์นะครับของ Ford ผมก็ทำการวัดค่าออกมาได้ประมาณนี้ ถ้าดูจากรูปร่างนะครับ ดูเหมือนไอตัว แหลม Soft Dome จะดีกว่าใช่ไหม แต่ทำไมวัดออกมาแล้วเห็นไหมครับ กลายเป็น Ford ลงได้ต่ำกว่า ทั้งที่ราคาก็ถูกกว่า เพราะฉะนั้นราคาผมว่าไม่น่าจะใช่คำตอบนะครับ ดูจากการทำงานเห็นไหม ไอตัว Ford นี่ลงได้ต่ำกว่าและลากได้ไกลกว่า แต่ตอนนี้มาเทียบกันปลายเสียง ปลายเสียงผมดูว่าไอตัวล่างไอตัวนี้เป็น Soft Dome เนี่ย ดูเหมือนจะไปได้ไกลกว่า นี่เราดูด้วย ตาเฉยๆเรายังไม่ได้ทดสอบความเป็นจริงว่ามันใช่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือจุดต่ำสุดนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ย ไอตัวเนี้ย เป็นตัวบอกได้เลยว่าแต่ละดอกมันลงได้ประมาณไหน ไม่ควรต่ำกว่าตรงนี้ นี่ครับ อันนี้คือตัวที่2ที่เราทดสอบ ต่อมาเป็นตัวที่3คือ ตัวแพงของผม เป็นตัว ริบบอนนะครับ วัดกราฟออกมา กราฟ ไม่ขึ้นเลย ถ้าคนไม่รู้บอกโอ้โหดีจังเลยทำงานได้ แต่ในความเป็นจริงผมว่าไม่น่าใช่ ด้านต่ำสุด มันไม่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่า ริบบอนมันไม่มีขดลวดนะครับ มันก็เลยวัดยาก มันวัดไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ปลายเสียงผมว่ามันน่าจะไปไกลกว่าเพื่อน อันนี้คือการคาดเดา แต่กราฟเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้เลย ต่อไป ผมก็เอา3กราฟมาเทียบกันเลย เห็นไหมครับ ดอกที่ดู ไม่น่าจะดีคือ Ford ไม่น่าจะดีกว่าเพื่อน กับ ตอบสนองเสียงได้ค่อนข้าง smooth และไปไกล ลงต่ำและไปไกล อีกดอกหนึ่งคือดอก ที่ดูแล้วโอเคคือ Soft Dome นะครับ ลงได้ต่ำ ไม่เท่ากับตัวฟอร์ดนะครับ และช่วงลากไปไกลนั้นลากได้น้อยกว่าแต่ไปได้ไกลกว่า อันนี้จากที่เราดูกราฟนะ แต่มันเป็นอย่างนี้จริงไหม ผมทำการทดสอบไว้ให้อีกแล้วครับ โดยการใช้ ไมค์วัดเสียงครับ ผมจะทดสอบเสียงนะครับ วัดเสียงจากตัว soft dome ก่อน นี่ครับ กราฟที่ได้ จุดที่ผมมองว่าทำงานดีคือจุดตรงนี้นะครับ ตรงประมาณเกือบ 2K ต่ำกว่า 2K ลงมานะครับ ประมาณ 1,600 1,700 นะครับ เฮิร์ตซ์นะ เป็นจุดที่ผมว่าทำงานดีแล้วก็ทำงานลากไปทางขวา ไปถึงประมาณ 10K เนี้ย ผมว่าดอกนี้ทำงานดีย่านนี้ ตั้งแต่ประมาณ 1,700 ไปถึง 10,000 นะครับ เป็นดอก soft dome ไม่ใช่ที่จุดที่ทำงานได้นะ อันนี้คือจุดที่ทำงานดีนะครับ จุดที่ทำงานได้มันจะต่ำลงมาอีก ก็คือที่เราวัดแดดเมื่อกี้แหละนะครับ อันนี้มาดูอีกหนึ่งดอกคือตัว Ford นี่นะครับ คู่แข่งที่ผมสนใจ ในราคา ที่ไม่แพง เราดูจากกราฟเหมือนจะดีเห็นไหมครับ กราฟมันไอกราฟที่วัดแดดมา มันไม่ได้บอกเลยว่าดอกนั้นทำงานเสียงดี smooth แค่ไหนเห็นไหมฮะ ดูจากกราฟเหมือนจะดีว่าลงได้ต่ำแต่การตอบสนองเสียงจริงนี่ครับ ไปได้ไกลจริงครับ ไปได้ไกลกว่าไอตัว นี่เห็นไหม ไปได้ไกลกว่า ไกลกว่าจริง แต่ความ smooth สู้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของแดดคือบอกจุดต่ำสุดของดอก นะครับ ว่าควรจะใช้ตรงไหน แต่ จุดไกลไกลสุดเนี่ย ว่าไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยต้องใช้ไมค์เป็นตัววัดครับ อันนี้ก็เป็นตัวเปรียบเทียบแล้ว อีกหนึ่งดอกครับ คือตัว ริบบอน นะครับ ตัวริบบอน วัดกราฟออกมาแล้ว เป็นแบบนี้ เสียงไปได้ไกล แต่เริ่มต้นที่ น้อยกว่าเพื่อน นะครับ ถ้าเป็นผมจะต้องเลี่ยงตรงจุดที่เป็นหลุมตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องตัดให้สูงกว่า แต่สูงกว่าแค่ไหน ไอ้ตัวเนี้ยผมจะต้องมาดูอีกตัวหนึ่ง ผมลองเปิดตัว ฟอร์ดขึ้นมาเทียบไม่ได้ ไม่ work ตัว soft dome ดีกว่า นี่ครับ ถ้าจะทำงานคู่กับ อีกหนึ่งดอก ผมว่าเอามาต่อ soft dome นี้ได้นะครับ ทำไมถึงบอกแบบนั้น นี่ครับผมเอา 3 กราฟพอตขึ้นมาพร้อมกันนะครับ ขยายขึ้นมาก็จะเห็น สีดำ สีดำคือตัว soft dome ที่ทำงานได้ค่อนข้างราบเรียบนะครับ แต่ไปไม่ไกลเห็นไหม สุดที่ 10K นะครับ เริ่มต้นตรงประมาณ 1,700 นะครับ ไปสุดที่ 10K จาก 10K เห็นไหม ถ้าเราต้องการให้มันมีแหลมต่อมาอีก เราใช้ไอตัว ริบบอนได้ครับ นี่ครับ ต่อไปอีก เห็นไหม ก็ได้ไปอีก อันนี้คือผมประยุกต์ใช้งานจากของที่ผมมีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าไปซื้อมาแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรว่ามันต่อกันนิดเดียว อันนี้คือผมเอาของที่ผมมีอยู่ มาจับแมทกันเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพรวมกันและดีที่สุด ผมไม่ได้ไปซื้อไปหามานะ อันนี้คือของเก่าที่ผมมีอยู่ จะวางทิ้งไว้มันก็ไร้ประโยชน์ เอามาทำอะไรเล่นให้มันเสียงดีก็ยังดี เอามาฟังเพลงก็ยังดี นะครับ เราเห็นแล้วว่าเอามาต่อปลายของตัวนี้นะครับ เส้นสีดำก็จะได้ปลายเสียงไปไกลขึ้น ส่วนไอตัวฟอร์ดนะครับ เห็นไหม ฟอร์ดวิ่งมานี่ ปลายเสียงก็ไม่ได้แตกต่างกับตัว soft dome เห็นไหมครับ ปลายเสียง ไปได้พอๆกัน ไม่ได้แตกต่าง แต่ต้นเสียง ต้นเสียงช่วงต้นเสียงตรงนี้เสียงจะแผ่วเบา นะครับ ไปอาจจะไปได้ไกลกว่า เอ้ย ไปได้ต่ำกว่า ขอโทษครับ ไปได้ต่ำกว่า เพราะจากค่าที่เราวัดไว้ แต่เขามาเด่นตรงนี้ครับ มาเด่นตรงประมาณ 4-5K เนี่ยครับ 4,000 ถึง 5,000 เฮิรตซ์เนี่ย เขาเด่น ให้ความดังสูงกว่าเพื่อน นะครับ เขาทำงานได้ แต่ไม่ smooth เห็นไหม ถ้าในภาษาผมเรียกว่าไม่ smooth ก็คือไม่ราบเรียบ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดเพลง ย่านที่เป็นจาก 1K ขึ้นมาเนี่ย มาถึงประมาณ 2,000 2,000 2,500 จาก 1,000 ถึง 2,500 เฮิรตซ์เนี่ย เสียงก็ จะอยู่ในความดังระดับหนึ่ง แต่พอหลุดจาก 2,500 เฮิรตซ์ขึ้นไป ถ้ามีชิ้นดนตรีใดที่เล่นอยู่ในช่วงนี้ เสียงมันจะดังกว่าเพื่อน จะดังพุ่งขึ้นมาผิดปกติ เพราะฉะนั้นมันไม่ราบเรียบที่ผมบอก มันพุ่งขึ้นมาเองเห็นไหมเพราะว่าไอ้ตัวดอกลำโพงศักยภาพมันอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าจะทำยังไง แก้ไขยังไง ก็ตัดความถี่ขึ้นมาประมาณเกือบ 4K เนี่ยครับ หรือ 4K ก็ได้ 4,000 เฮิรตซ์เนี่ยครับ เพื่อเลี่ยงปัญหาทางด้านซ้ายที่เสียงมันเบากว่าเพื่อน ทางด้านขวาเสียงมันดังก็ใช้ย่านนี้ แต่ปลายมันก็มาถึงประมาณ 10 กว่า 10 กว่า K ไปได้เท่านี้ก็เหมือนกับเล่นช่วงสั้นๆตรงนี้ เอามาต่อกับเสียงกลางก็ได้อะไรอย่างนั้นประมาณนั้น แต่ถ้าใน 3 ดอกที่ผมมีอยู่ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็จะเลือกสีเส้นสีดำคือดอก soft dome ถูกไหม แล้วก็มาเลือกไอตัวสีเขียวนี่ต่อปลายเสียงไปอีก ให้ดอกเนี่ยทำงานเสียงแหลมไปได้ไกลขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อดอกที่มันแพงๆที่มันทำงานได้ไกลๆ แต่บางครั้งมันไปไกลจริงแต่ต่ำช่วงต่ำทางด้านซ้ายเนี่ยมันลงได้ต่ำแค่ไหน เนี่ยเป็นข้อดีของการใช้เครื่องมือครับ